5 อันดับบริษัทที่ทำกำไรเก่งที่สุดในเซ็ต100ของปี 2568 การวิเคราะห์ข้อมูลของบริษัทนะคะถ้าหากว่าเรามองข้อมูลเฉพาะของรายได้เนี่ยก็อาจจะสะท้อนแค่บางอย่างนะคะแต่ว่ายังมีอัตราส่วนที่น่าสนใจอีกหนึ่งอัตราส่วนค่ะนั่นก็คืออัตรากำไรสุทธินะคะซึ่งมันจะบ่งบอกเราค่ะว่าการที่เราทำยอดขายไปได้แล้วนั้นทุกๆ100 บาทจะกลายเป็นกำไรของบริษัทเท่าไหร่นั่นเองค่ะซึ่งในปี 2568 นะคะก็ในกลุ่มเซ็ตร้อยเนี่ยมีหลายบริษัทเลยค่ะที่มีอัตรากำไรที่ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งสูงเกิน 30% เนี่ยมีหลายบริษัทเลยค่ะเราก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาผ่านอินโฟกราฟิกนี้นะคะเริ่มต้นที่ TCAP นะคะซึ่งมีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยสูงเกือบ 45% เลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะธนาคารเนี่ยมีรายได้มาจากดอกเบี้ยสินเชื่อนะคะเลยทำให้ต้องมีการตั้งสำรองหนี้สินด้วยค่ะดังนั้นกำไรสุทธิที่สูงเนี่ยอาจจะยังไม่สะท้อนถึงประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจนะคะเพราะว่าสามารถขึ้นลงได้ตามการตั้งสำรองดังกล่าวนั่นเองค่ะการวิเคราะห์ของธนาคารนะคะเราจึงต้องใช้การวิเคราะห์ผ่านตัวเลขการเงินอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิแล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อสินเชื่อรวมเป็นต้นค่ะต่อมานะคะ SISB ค่ะถือว่าเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะที่มีอัตรากำไรเนี่ยสูงเกือบ 40% เลยทีเดียวจากความต้องการของผู้ปกครองค่ะที่ยอมจ่ายเพื่อคุณภาพการเรียนนะคะเมื่อโรงเรียนมีชื่อเสียงแล้วก็มีนักเรียนเต็มเนี่ยต้นทุนต่อหัวก็จะลดลงทันทีค่ะทำให้อัตรากำไรสุทธิของ SISB นั้นเพิ่มสูงขึ้นต่อมาค่ะ WHA แล้วก็ AWC นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์และก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกันค่ะก็คือใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่ในช่วงแรกแต่พอสินทรัพย์เริ่มสร้างรายได้นะคะอย่างเช่นคลังสินค้านิคมอุตสาหกรรมหรือว่าโรงแรมนะคะรายได้เนี่ยก็จะไหลเข้ามาแบบสม่ำเสมอค่ะขณะที่ต้นทุนดำเนินงานเนี่ยไม่ได้เพิ่มตามสัดส่วนนี้นะคะกำไรก็เลยออกมาสูงนั่นเองค่ะสุดท้ายค่ะ CPN นะคะเจ้าของศูนย์การค้าห้างเซ็นทรัลทั่วประเทศค่ะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เก็บค่าเช่าในศูนย์การค้าเป็นหลักนะคะทำให้มีต้นทุนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต้นทุนคงที่นั่นเองพอเปิดศูนย์แล้วเนี่ยร้านค้าก็เข้ามาเช่าพื้นที่ดังกล่าวนะคะรายได้ก็จะค่อนข้างแน่นอนแล้วก็มีอัตรากำไรสุทธิที่สูงกว่า 36% ในช่วงปีที่แล้วด้วยค่ะบทสรุปจากข้อมูลนะคะทำให้เราเห็นภาพค่ะว่าธุรกิจที่มีกำไรสูงนั้นส่วนใหญ่แล้วจะได้เปรียบในเชิงโครงสร้างค่ะจะเป็นธุรกิจที่สามารถใช้สินทรัพย์เดิมนะคะสร้างรายได้ซ้ำๆในขณะที่ต้นทุนนั้นส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุนคงที่ค่ะและนอกจากนี้ยังเป็นธุรกิจนะคะที่มีความต้องการของลูกค้าเนี่ยที่จะยอมจ่ายในราคาสูงนั่นเองค่ะคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ